สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับรายการ GP New GP New วันนี้เรามีเรื่องจะนำเสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ MotoGP ครับ เกี่ยวกับการสื่อสารด้วยวิทยุระหว่างนักแข่งและทีมแข่งจะเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ หลังจากการถกเถียงกันมายาวนานครับ ในที่สุดวงการ MotoGP ก็เตรียมนำเสนอระบบสื่อสารด้วยวิทยุมาใช้ในการแข่งขันแล้วครับ จะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป เทคโนโลยีนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการแข่งขันครับ โดยในระยะแรกจะเป็นการสื่อสารทางเดียวจากฝ่ายควบคุมการแข่งขันไปยังนักแข่งเท่านั้น เช่น แจ้งเตือนเรื่องธง อุบัติเหตุ หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งจะช่วยให้นักแข่งรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยในสนามมากยิ่งขึ้นครับ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบหก ระบบจะพัฒนามาเป็นแบบสองทาง ซึ่งจะช่วยให้นักแข่งสามารถสื่อสารกลับไปยังฝ่ายควบคุมการแข่งขันได้เช่นกัน นี่จะเปิดโอกาสให้นักแข่งสามารถรายงานปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับรถ หรือขอความช่วยเหลือ ในกรณีฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว และในอนาคตอาจจะมีการขยายระบบให้สามารถสื่อสารระหว่างนักแข่งและทีมได้โดยตรงครับ ซึ่งจะช่วยให้ทีมสามารถให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์แก่นักแข่งได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้การสื่อสารเหล่านี้อาจจะถูกนำไปใช้ในการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ เพื่อให้ผู้ชมได้รับอรรถรสและเข้าใจสถานการณ์ในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น ลองนึกภาพนะครับว่าเราจะได้ยินเสียงของนักแข่งพูดคุยกับทีม ขณะที่พวกเขากำลังขี่ด้วยความเร็วสูง มันคงจะเพิ่มความตื่นเต้นและดึงดูดผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นครับ ทางฝั่งของ Dorna Sports ผู้ถือลิขสิทธิ์การแข่งขัน MotoGP ได้จัดแผนการนี้ให้กับทีมต่างๆทราบแล้วในการประชุมที่มิซาโนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าวิทยุนี้เคยมีการทดลองใช้มาแล้วในการทดสอบที่เคเลสในปี สองพันยี่สิบสอง และวาเลนเซียในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีขนาดเล็กลงและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อนักแข่งขณะการขับขี่ นี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการ MotoGP ที่จะนำไปสู่ยุคใหม่ของการสื่อสารและความปลอดภัยในการแข่งขัน แฟนๆทุกคนคงจะตั้งตารอผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มากใช่ไหมล่ะครับ เราคงต้องอดใจรอดู เพราะปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันมาแน่ๆครับ การสื่อสารที่รวดเร็วและแม่นยำจะช่วยให้นักแข่งรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในสนามได้ดีขึ้น และอาจนำไปสู่การแข่งขันที่ตื่นเต้น และคาดเดาได้ยากมากยิ่งขึ้นครับ อย่างไรก็ตาม ยังมีข้อกังวลว่าการสื่อสารด้วยวิทยุ อาจลดทอนความเป็นอิสระของนักแข่ง และทำให้การแข่งขันกลายเป็นเกมของทีมมากเกินไป แต่ดอน่ายังยืนยันว่า ระบบนี้จะถูกนำไปใช้อย่างระมัดระวัง และจะไม่ส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณของการแข่งขัน MotoGP อย่างแน่นอนครับ และผมก็ยังเชื่อว่าระบบนี้จะช่วยยกระดับการแข่งขันให้มีความปลอดภัย และน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นสำหรับนักแข่งและท่านผู้ชมครับ และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมมาจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ GP New ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ